สวัสดีครับพบกับเติ้ลอีกแล้วนะครับ วันนี้ทำงานกะดึกฮะก็เลยแอบเจ้านายมาถ่ายวิดีโอก่อน โอเค วันนี้ผมมีอะไรมาเล่าให้ทุกคนฟังสำหรับตัว E S P สามสิบสอง ตัวใหม่หรือว่า E S P สามสิบสอง เอส สาม นั่นเองนะครับ ก็คือก่อนจะไปเจอกับตัว E S P สามสิบสอง ตัวใหม่เนี่ย วันนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับเจ้าตัว E S P สามสิบสอง ที่ผมทำงานอยู่ทุกๆวัน ไปกันเลยไฟดับ มันต้องตกใจครับ ผมมี solution สำรองไว้แล้ว ตัวนี้จะสั่งเปิดไฟเอง Hey Stand Light on พร้อมแล้วครับ Hey Stand Fan on ไฟดับก็ไม่ต้องกลัวฮะ บอกเลยว่า ของจริง และนี่ก็คือการนำบอร์ด E S P สามสิบสอง ของเรานะครับ มาประยุกต์งานใช้กับชีวิตประจำวันที่ใช้อยู่จริงๆนะครับ ก็คือใช้กับตัวโมดูล voice นะครับ ก็คือโมดูลเสียงสั่งเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้านะฮะ โดยจะมี controller เป็น E S P สามสิบสอง ของเราเป็นหลักนะฮะ ใช้กับตัวโมดูลเซนเซอร์ที่เป็น accessory เสริมนะฮะ อย่าลืมนะฮะ บอร์ดนี้เราก็ขายนะฮะ เป็นบอร์ดที่ใช้งานต่อกับโมดูลรีเลย์นะครับ ที่มีฟิวส์อยู่ สี่ ตัวนะครับ สี่ channel สำหรับสำหรับพอร์ตรีเลย์ของเรา นี่ก็ใช้งานได้ สี่ channel เหมือนกัน ใช้งานอย่างไรให้ติดต่อเรามาที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยฮะ T E N E R G Y นะฮะ โลโก้สีเหลืองๆมีหลอดไฟ อย่าลืมนะครับ เจอกัน ลืมครับยังไม่ไปลืมเล่าเกี่ยวกับ อี เอส พี สามสิบสอง เอส สาม นะครับที่เป็นตัวใหม่นะครับ ก็คือตัวใหม่เนี่ย จะมีพอร์ต จี พี ไอ โอ เพิ่มมาอีกสิบพอร์ตนะครับ ก็คือจากปกติแล้วมีสามสิบสี่พอร์ตนะครับ แต่รุ่นใหม่เนี่ยจะมีสี่สิบสี่พอร์ตนะที่เป็น จี พี ไอ โอ ต่อไปก็จะเป็นขา Capacitive Touch นะครับที่จากปกติมีแค่อ่าสิบพอร์ตนะครับ ตัวใหม่นี่จะมีสิบสี่พอร์ตแล้วนะครับแล้วก็ตัวไฟสถานะ on board นะฮะ จะมีจะมีเป็นไม่ใช่เป็นหลอดอ่าสีแดงกับสีสีน้ำเงินแล้วนะฮะจะเป็น อาร์ จี บี แล้วนะฮะซึ่ง อ่าแล้วก็ จะมีตัวชิปบลูทูธนะครับซึ่งเป็นบลูทูธตัวใหม่เลยคือ ห้าจุดศูนย์ นะครับที่เพิ่มเข้ามา ครับผมซึ่งมันดียังไงการเพิ่มเข้าเข้ามาของตัวอุปกรณ์พวกนี้หรือพอร์ตนะครับก็คือ สามารถให้ทีม dev เนี่ยใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ ส่วนไฟสถานะจากเมื่อก่อนก็จะมีแค่สีแดงไม่ก็สีน้ำเงินใช่ไหมฮะก็ก็จะมีเป็น อาร์ จี บี เข้ามาเลยนะฮะก็ สามารถใช้แสดงไฟสถานะ on board ได้หลากหลายแล้วก็เป็นตัวบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ก็คือ เป็นตัวบลูทูธใหม่เลยก็สามารถใช้งานกับอุปกรณ์ได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ พอเพียงเท่านี้นะฮะก็เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ เจ็บแอลขนาดครับอู้ไทย โอเคครับสวัสดีครับ